สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน
ารถวิดพื้นในระดับเลเวลที่ยากขึ้นได้อย่างแน่นอน
ครับเสร็จแล้วนะครับเมื่อกี้ก็เป็นการดันพื้นนะครับ เป็นการใช้บาร์นั่นเองนะครับ โดยการดันเนี่ยจะเป็นการดันแบบเบื้องต้นเลยนะครับเบื้องต้นนะครับสำหรับพื้นฐานนะครับสำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะครับ ก็ใช้ไม้บาร์ดันท่าต่างๆนะครับ สำหรับคนที่นะครับระดับที่สูงขึ้นไปแล้วเนี่ยก็จะมีท่าที่ยากขึ้นกว่านี้นะครับยากขึ้นกว่านี้เยอะเลยนะครับนี่คือเป็นท่าพื้นฐานนะครับสำหรับคนที่จะไปต่อยอดในการฝึก calisthenics นะครับก็ต้องมีการวอร์มนะครับกล้ามเนื้อข้อต่อกล้ามเนื้อแขนของเราเนี่ยให้แข็งแรงก่อนโดยการฝึกเราก็เริ่มฝึกจากพื้นฐานท่าพวกนี้นะครับง่ายๆเลยนะครับเมื่อเรามีการฝึกท่าต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมแนะนำให้เพื่อนๆทุกคนนะครับหรือพี่ๆน้องๆเนี่ย มีการยืดนะครับบริหารข้อมือและก็กล้ามเนื้อในส่วนต่างๆนะครับในการยืด นะครับก็แต่ละคนก็คือมีวิธีการยืดของเขาอยู่เองแล้วนะครับก็คือพอเราเล่นเสร็จ ทุกวันนะครับก็ให้มีการยืดกล้ามเนื้อของเราทุกครั้งที่เล่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับครับคลิปนี้นะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการวิดพื้นโดยการใช้นะครับไม้บาร์หรืออุปกรณ์เสริมในการช่วยในการดันนั่นเองนะครับก็จะทำให้เราได้กล้ามเนื้อนะครับที่แตกต่างจากการที่เราใช้มือและก็ป้องกันอาการปวดข้อมือของเราด้วยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ